โยกมึงเฒ่า เป็นได แน่นบ่
เข้าท่าอยู่เด้เฒ่าโธ่ เจ้านี่ก็ซ่อมแค่ดีเว้ย ไปเป็นช่างซะเฒ่า ไคกว่าไปเลี้ยงควายอยู่
โอ้ย
ฝนนี่เคยไอ้ฝนได้ยินอยู่บ่ได้ยินข่าวอยู่บ่
ข่าวข่าวหยังของมึง
อ้าวข่าวกำนันนกนั่นเด้เราตายแล้ว
กำนันนก โตล้วนหัวตะถึกนั่นบ่ มันเป็นอิหยังเหรอเลาคือตาย
มึงหั่นกูยังเห็นจัดงานเลี้ยงกินโต๊ะจีนกันอยู่บ่แม่นบ่ซะมาตายไวแท้
โอ้ย ชาวบ้านน่ะเขาพากันซาวว่ะผู้ใหญ่กำนันนกนี่ขึ้นไปกับผู้ใหญ่บ้านบ้านเฮาขึ้นไปหาเหล็กไหลเรื่องเขาบักตูมพูน
อุ้ย ห้วยเฒ่า ผู้ใหญ่บ้านบ้านเฮา กับผู้ใหญ่กำนันนก เลาเล่นของซั่นบ่
เออ ข้อยก็พอได้ยินมาอยู่ว่า ชาวบ้านเขาเว้ากันว่า พ่อใหญ่ผู้ใหญ่บ้านบ้านเรานี่ เลาเลี้ยงนางกวัก
แม่นไอ้เขยพ่อใหญ่กำนันนกนี่เราก็เลี้ยงกุมารเด้เห็นชาวบ้านเขาซากัน
สำพ้อดอก เลาพากันขึ้นไปหาเหล็กไหล เลาสิเอามาเป็นของขลังตินั่น แล้วเป็นหยังล่ะปิ่ม พ่อใหญ่กำนัน เลาคือตาย
ข่อยว่า น่าจะเป็นเรื่องของอิทธิพลในพื้นที่ คนมีอิทธิพล น่าจะจ้างมือปืนมายิงเรา
เอ้ย ฮ้ย คนมีของปานนั้น มันสิยิงเข้าอยู่บ่ปิ่ม
เอาที่แรกก็ยิงบ่เข้าดอกไอ้เขยเพราะว่ากุมารทองน่ะซอยไว้นัดแรกน่ะปัดแสงขึ้นวาบเลยเด้ แล้วที่นี่โจรน่ะก็สิพากันไปแล้วแต่ว่าอิทธิฤทธิ์ของนางกวักของผู้ใหญ่บ้านนั่นติ กวักเอิ้นโจรน่ะกลับมา ยิงเล่า โอ้ยสงสัยนางกวักน่ะย่านกุมารทองนี่เลือน
เอ้า นางกวัก ย้านกุมารทองได้ลื่น ก็เลยเอิ้นมือปืนกลับมา ยิงพ่อใหญ่กำนันซั้นบ่
แม่นนางกวักน่ะย่านกุมารทองนี่ลืนก็เลยกวักมือปืนกลับมายิงเล่าตายจ้อย
ว้าย ตุ้ยจ่อย โอ้ย บ่ดีปานใดตั่วซั้น เลี้ยงกุมารทอง กับนางกวักใส่กัน ขนาดมีของวิเศษสองอย่าง ก็ยังย้านกันได้ลื่นเนาะ
โอ๊ย ก็ส่ำคนนี่ล่ะเฒ่า ก็ยังย้านกันได้ลื่น ประสาหยังกับนางกวักกับกุมาร
แม่ล่ะไอ้เขยแต่ว่าข่อยว่า ต่อให้นางกวักบ่กวักมือปืนกับแม่ยิงเราตาย เราก็ตายอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเราน่ะเป็นโรคไตระยะสุดท้าย
เฮ้ย